สิ่งที่ทุกคนรู้สึกเสียใจและเศร้าสลดคือการสูญเสียสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านที่ได้รับการรักภักดีจากประชาชนทุกคนและนี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกต้องการแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งแต่ที่น่าสนใจคือวิธีการแสดงความอาลัยที่แตกต่างกันในแต่ละองค์กรและนี่คือส่วนที่คนใหญ่บางคนอาจจะพลาดไปที่อาคารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครนายก กฟจังหวัดนครนายกนายจิรันธนิน นรเศรษฐวัฒน์ผู้จัดการต่อได้นำคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างของหน่วยงานร่วมพิธีลงนามถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกิจกรรมนี้ไม่ได้เพียงแค่การแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านแต่ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการร่วมกันแสดงความอาลัยในชุมชนองค์กรคณะผู้บริหารและพนักงานได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งและลงนามแสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นการน้อมถวายความเคารพและแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่านและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเราจะแสดงความอา หาลัยในการสูญเสียบุคคลที่เรารักภักดีอย่างไรให้เหมาะสมที่สุดคุณคิดว่าการแสดงความอาลัยแบบนี้เป็นการแสดงความเคารพที่เพียงพอหรือไม่มาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ